สวัสดีเต๊ยเต๊ยค่ะ กับข้าวเม่าเขียวค่ะ ก่อนที่จะไปสร้างเวียกสร้างงานมื้อนี้ก็ต้องกินข้าวกินน้ำกันซะก่อน มื้อนี้ค่ะ เฮ็ดแจ่วบักพริกดิบค่ะ ตำบักพริกให้เรียบร้อยแล้ว ซอยหอมบั่วลงไป ตามด้วยบีบบักนาว จวด น้ำหลายๆ ปลาแดกแซ่บดากค่ะ เทกมันลงไป เทกลงไป แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ค่ะ ผงนัวนะคะ หรือว่ามันคือแป้ง <laughs> หยวบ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 แล้ว บาดทีนี้ก็ขวดครกขวดสากค่ะ ขวดขวดขวด จัดใส่พาข้าวค่ะ บาดทีนี้หาหม่องกินค่ะ แนวกินข่อยมื้อนี้ค่ะ นี่ง่ายๆเลย เบะลงไป นี่หม่องกินข่อย ใต้ต้นงาผงชูรสนี่ละ ต้นนี้ละ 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 เอานะคะ กินให้เบิ่งเคิ่งคำค่ะ มื้อนี้ค่ะ แนวกินค่ะ นี่ก็ปิ้งกึ๋นไก่หรือว่าไตไก่ค่ะ แต่น้อยๆผู้เฒ่าบ่ให้กิน เพิ่นว่าอย่ากินมันสิขี้ดื้อ ตอนนี้ข่อยบ่สนค่ะ แข้วข่อยมีแล้ว จ้ำยั่วยั่ว เยิบเยิบเยิบ ยั่วยั่ว เป๊ะ นี่ ติดบักพริกมาพร้อม โอ้ย สุดยอดอีหลีเด้คำนี่ กินให้เบิ่งเคิ่งคำค่ะ พร้อมนี่เลย ส้มผักบั่ว แซ่บ มา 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 มาค่ะ บัดนี้นั่งกินงามๆ เบิ่งท่าข่อยนั่งแน่ นั่งเอาฮอดตีนส่ง <laughs> อันความผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นสอนเนาะ เป็นญิงนี่ธรรมเนียมให้มันคล่อง ตีนผมให้ลำเกลี้ยง ตีนสิ้นให้ลำเพียง อันเพิ่นสอนไว้ข้อยก็เฮ็ดตามอยู่เด้ นี่ บัดทีนี้มากินข้าวงามๆค่ะ ยำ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  ตามด้วยนี่แนวมักค่ะ ส้มผักบั่ว ส้มผักบั่ว ม้วนมันลงไป อื้อหือ ยำลงไป ตามด้วยคำข้าว บาดทีนี้กินไปยำไปคิดไปเหลียวเบิ่งไป นี่งาผงชูรส ต้นนี้ละ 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 มันเฮ็ดข่อยปากโปเนาะ ข่อยก็จื่อได้อยู่ บาดทีนี้ นี่ตามด้วยนี่ค่ะ ปิ้งกึ๋นไก่หรือว่าไตไก่ อันผู้เฒ่าผู้โถแต่น้อยๆเพิ่นห้ามเด้ อย่ากิน อย่ากิน มันสิขี้ดื้อ เฮ้ย บัดเพิ่นว่าซั่น กินเอา กินเอา จ้ำแจ่วค่ะ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว อื้อหือ ยำยำยำ ข่อยกินแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ คาบนี่ค่ะ นี่ล่ะแนวกินข่อยบ่มีหยังหลายค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ ข่อยกินส่ำนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีกินส่ำนี้ เอ้า บาดทีนี้ไปสร้างเวียกต่อค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วค่ะ ข้าวเม่าเขียวก็ออกนำส่งผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่ว่าข่อยก็หาบ้านอีแม่ลาวบ่พ้อ ก็เลยจอดถามอีพ่อลาว ลาวกำลังต้อนควายนะคะ ออกไปหากินหญ้า ข่อยก็ถามอีพ่อ อีพ่ออย่าเพิ่งไป บ้านแม่ยายเนียงไปทางใด ลาวก็บอกว่าตรงไป ตรงไป ตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย ข่อยตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ยังบ่พ้อ ข่อยก็เลยจอดถามพ่ออีแม่ลาวสองคนค่ะ กำลังขับ BMW มาคนละคัน ข่อยก็เลยจอดถาม แม่ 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 บ้านแม่ยายเนียงไปทางใด ลาวก็ซี้ ซี้ ซี้ค่ะ ตรงไป ตรงไป <laughs> ซี้ไปค่ะ ตรงไปลูก แล้วก็เลี้ยวซ้ายคือกัน หลังจากนั้นข่อยก็กลับมาพ้อคุณแม่ลาวแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ สั่งผลิตภัณฑ์โปรตีนพืชซูเปอร์ฟาสต์สองขวดนะคะ ข้าวเม่าเขียวสัมมนาคุณให้คุณแม่ลาวบ่เอาเสีย เอาสบู่ไปสองก้อนเนาะนะคะ ซุปเปอร์ฟาสต์ค่ะ โอ๊ย นั่นลิ้นพันกันค่ะ ซุปเปอร์ฟาสต์ ซุปเปอร์ฟาสต์ค่ะ ขวดละ 620 บาทค่ะ โปรโมชั่น 2 ขวด 1,200 บาท สัมมนาคุณเสื้องามๆให้โตหนึ่งค่ะ ส่งฟรี ไม่มีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สนใจผลิตภัณฑ์ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ ทางเพจเฟซบุ๊กข้าวเม่าเขียวโต๊ยโต๊ย หรือว่าจะโทร 062 128 3836 โต๊ยโต๊ย